สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่อยุธยานะคะ วันนี้ลักพามาที่วัดพนัญเชิงค่ะ เราจะมากราบขอพรหลวงพ่อโตกัน แล้วก็ไปให้อาหารปลาด้วยนะคะ ตามลักมาเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ภายในวัดนี้กว้างขวางมาก บริเวณจอดรถเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อโตค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเดินตามทางนี้ขึ้นไปเลยนะคะ ตอนลักมานี้ก็จะเป็นประมาณ สิบโมงเช้าเนาะ คนก็กำลังทยอยมาแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวลักพาเดินออกไปชมบรรยากาศด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีประวัติโดยย่อของวัดพนัญเชิงค่ะ ถ้าใครอยากรู้ประวัติความเป็นมาก็อ่านได้เลยค่ะ ประตูนี้เป็นประตูที่ลักเดินออกมานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พอเดินถัดกันมานิดนึงนะคะ ก็จะมีห้องนี้อะค่ะ ที่มีพระพุทธรูปอยู่ภายในห้องนี้นะคะ ภายในสวยงามมากเลยค่ะ มีรูปภาพที่ฝาผนังสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวลักเสี่ยง เซียมซี ดูก่อนว่าลักจะได้เลขอะไรนะคะ ลักได้ สิบห้า กับ ยี่สิบสอง ค่ะ เดินถัดมาก็จะมีอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่สวยงามไม่แพ้ห้องเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วกำลังจะไปตรงจุดที่เขาให้อาหารปลากันนะคะ แต่ตรงนี้สวยขอเก็บภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ให้อาหารปลาของวัดพนัญเชิงค่ะ เดี๋ยวเจอกับรักคลิปหน้านะคะ วันนี้ลักลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไปให้อาหารปลาก่อนนะคะ